ครับ สวัสดีพี่น้องที่ติดตาม YouTube Channel ของผมอยู่นะครับ ก็ตอนนี้นะครับเป็นการเรียกได้ว่าจะมารีวิวนะครับ ไก่ที่ผมใช้ผสมอยู่นะครับ ตัวนี้นะครับชื่อว่าเจ้าสร้อยแสงจันทร์นะครับ อายุประมาณ 1 ปีนะครับกำลังถ่ายแซมอยู่นะครับ ตอนนี้ หางขาวนะครับ เป็นไก่สายพันธุ์ที่หางขาวมากๆเลยนะครับ แล้วก็ ตอนนี้ร่วงโรยนะครับ แต่ว่าเรามาดูนะครับ ลักษณะของเขาก็คือเป็นไก่ที่สร้อยสีเนียนละเอียดนะครับสร้อยสีค่อนข้างที่จะเนียนละเอียด เป็นลักษณะของสีเหลืองดอกคูณนะพี่น้องนะตัวนี้นะครับ แล้วก็มีกะห้าพระองค์ตามจุดนะครับ คือไก่บางตัวเนี่ยเฉดสีเหลืองเนี่ยมันจะมีอยู่หลายสีนะพี่น้อง มันจะมีสีแดง สีเหลือง สีส้มนะครับ มันก็แล้วแต่เฉดสีตัวนี้ถือว่าเป็นสีดอกคูณเลยก็ว่าได้นะครับ สีดอกคูณเลยก็ว่าได้นะครับ ลักษณะการยืนเต็มสองเท้านะครับ ตอเดือยค่อนข้างที่จะมั่นคงนะครับ ตอเดือยใหญ่แล้วก็มั่นคงนะครับ ตอเดือยใหญ่แล้วก็มั่นคงนะ ทีนี้นะครับ เรามาดูที่ในส่วนของใบหน้านะครับ ตัวเนี้ยนะครับหงอนค่อนข้างที่จะกอดกระหม่อม เรียกได้ว่าชิดเลยนะครับ ไม่บิดหรือไม่อะไรเลยนะครับ กลางเป๊ะๆเลยนะครับ เนี่ยนะครับท่ายืนคือไก่ไทยเนี่ยมันจะสง่าผ่าเผยหน่อยนะครับ เวลาที่จะยืนก็คือไหล่ยกอกตั้งนะครับ หางกดดินนะครับ หางไม่กระดกนะ เนี่ยนะครับ สงสัยมีพวกนกนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นสักประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวเมียนะครับ ตัวเมียตัวนี้นะครับ ก็เป็นลักษณะของอินทรีทองนะครับ เป็นไก่ค่อนข้างที่จะหัวงอกนะครับ หัวงอกนะครับ ก็คือผมมีความมุ่งเน้นนะครับ ที่จะพัฒนาในสายพันธุ์ของไก่ที่มีลักษณะหัวขาวโพลนเลยนะครับ ก็เลยได้นำเข้ามาพัฒนากับสายพันธุ์ที่ผมผสมไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะ ซึ่งก็รอลุ้นลูกเขาอยู่นะครับ ก็ตอนนี้ก็ใกล้ไข่แล้วนะครับ แต่ว่าก็คงใช้เวลาสักระยะหนึ่งเนื่องจากว่ากว่าจะไข่นะครับ ไข่ก็ประมาณเดือนหนึ่ง2 เดือนนั่นนะครับถึงจะเห็นผลกว่าจะไข่เสร็จกว่าจะขึ้นฟักรังนะครับ ก็ใช้เวลาระยะเวลาคือไก่กว่าเขาจะเป็นตัวเนี่ยใช้ระยะเวลา 21 วันเลยนะครับ พี่น้อง 21 วันถึงจะเป็นลูกเจี๊ยบจิ๊บๆนะครับ มาก็ต้องดูแลรักษาอีกนะครับ เลี้ยงไก่ไม่ง่ายนะครับ เพราะว่าสัตว์รบกวนเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกแมวพวกสุนัขนะครับเนี่ย เรามาดูกันชัดๆนะพี่น้องนะตัวนี้นะครับ ตัวนี้ผมได้แบ่งไปให้กับพี่น้องทางศรีสะเกษรอบนึงแล้วนะครับ ก็เขาไปได้ลูกได้อะไรนะครับ แล้วก็ เรียกได้ว่าคืนทุนแล้วนะครับ ก็เอาคืนมาทำอีกนะครับ ก็ขอแบ่งเข้ามานะครับ คือ ตอนเอาไปเนี่ยสีเขาเนี่ยจะอ่อนกว่านี้อีกนะครับ แต่พอไอ้ถ่ายแซมมาเนี่ย สีก็ ถือว่าสวยเลยนะครับ สวยเลย หางแข็งธรรมชาติเลยนะครับ ตัวนี้ ไม่ได้ดัดไม่ได้อะไรนะครับ ก็มาผสมกับตัวเมียสายอินทรีทองไปเลยนะครับ เนี่ยนะครับ ก็มีอยู่2ตัวนะครับนำเข้ามานะ แต่สังเกตเมื่อวานนี้มีการกินไข่กันเล็กน้อยนะครับ ก็จะไปเอาไข่มาใส่ไว้นะครับ เพื่อที่จะเก็บไข่เขาไว้นะครับ ไก่ที่จ่ายลูกดีๆเนี่ยค่อนข้างที่จะ หวงนะครับ ในทางธรรมชาตินะครับ ไก่ชนไก่อะไรเหมือนกันนะครับ ให้เศษใบไผ่มีสีเขียวเพื่อที่จะลดความเครียดนะครับ แล้วก็อาหารเนี่ยให้วิตามินน้ำแดงไปกับอาหารเปียกด้วยนะครับช่วงนี้หน้าร้อนนะครับ ข้างนอกก็จะมีอีกหนึ่งตัวนะครับ ก็เป็นสายของ นกอินทรีเหมือนกันนะครับ เนี่ยนะ ช่วงนี้พัฒนาแต่มาด้านนี้เลยนะครับ ขาวมันย้อมเอาเลยนะพี่น้องนะตรงหัวนะครับ เนี่ย ก็รอลุ้นลูกเขาอยู่นะครับ คือไปผสมกันไปฝั่งโน้นไม่ได้เลยนะครับ ทะเลาะวิวาทอย่างเดียวเลย ฉะนั้นก็ควรที่จะอยู่นี่เห็นไหมไปแล้ว ไปแล้ว เดินมาหากันแล้ว